ครับผมก็ขอสวัสดียามค่ำคืนนะครับในคลิปนี้ พามาชมไม้กระแส ความด่างนะครับสำหรับช่อง soonthornchai นี่ก็ มีไม่เยอะครับก็หลักๆก็จะมีอยู่2อย่าง ที่เห็นอยู่ตรงนี้ ใบเป็นรูปหัวใจสวยๆแล้วก็มี ความด่าง เล็กน้อยตรงนี้ครับ นะครับ เป็นรูปหัวใจนะ ใบ พื้นใบส่วนใหญ่เป็นสีเขียวเข้มนะฮะ อันนี้ก็ปลูกเลี้ยงลงดินแล้วก็ อยากจะให้เขา ผูกเกาะไปกับ ต้นมะม่วงครับเนี่ย ประมาณ 4-5 เดือนแล้วเนี่ย ซึ่ง ถ้าเขาสมบูรณ์เต็มที่ใบก็จะใหญ่มากนะ ประมาณยาวได้ประมาณไม่ต่ำกว่า20 เมตร20 เซนติเมตรฮะขออภัยฮะ สำหรับพลูด่างยักษ์นี่ฮะไปขอ แบ่งปันมานะฮะ ก็ให้เขาลอง เลื้อยเกาะไปกับต้น มะม่วงนะฮะเนี่ย มีรากอากาศตัวนี้ฮะ ก็ยังไม่ถือว่าเขาก็ จะ เกาะยึดสักเท่าไหร่นะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยใช้เชือกฟางเนี่ย คล้องรัดไว้ก่อนนะ อันนี้ก็คือเหมือนว่าปุ๋ยหรือว่า ความพร้อมของ อาหารเขาคงยังไม่ดีนะก็เลย ก้านจะเล็กเนี่ยก็ดูสวยงามอีกแบบหนึ่งฮะสำหรับพลูด่างยักษ์ นี่ครับใบสวยงามมากไม้ฟอกอากาศ ขยายพันธุ์ง่ายมาก ปักชำนะครับผม เลี้ยงน้ำก็ได้นะครับไม้ชนิดนี้น่าสนใจมากสวยงาม ชอบความชื้นนะครับ พลูด่างยักษ์ ก็ เห็นใบใหญ่นะก็เลยโอ้ น่าสะสมมากก็เลยได้ขอแบ่งปันมาสำหรับพลูชนิดนี้ พลูด่างยักษ์นะครับสวยงามมาก อันนี้ก็เป็นไซส์ที่แบบเล็กๆนะกำลัง เริ่มโต นี่ ก็มี รากที่ไหลมาตรงนี้ดูตรงนี้ครับ ใบเงามันเลยเนี่ย เหมือนกับรดน้ำเลยเนี่ย สวยงามมากเนี่ยครับผม แล้วก็ส่วนยอด กำลังแตกหลอดใบใหม่ เนี่ย เขาไม่ขึ้นต้นมะม่วงครับ กลัวความสูงหรือเปล่าครับเนี่ย ก็ลงมาด้านข้างก็ยังไม่จัดนะฮะปล่อยไว้ประมาณนี้แล้วก็ มาดูไม้ด่างของผมอีกหนึ่งต้นนะฮะภูมิใจนำเสนอ นี่ครับลักษณะ รากที่เขาหาอาหารมีอยู่แค่นี้เองเนี่ย ใช้ แกนไม้ไผ่ผูกล้างไว้ตรงนี้ ป้องกันล้มแล้วก็รู้สึกว่ายืนต้นได้แข็งแรงดี ลำต้นเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ ก้านใบเป็นสีเขียวตรงนี้ครับ ผู้เชี่ยวชาญก็มองปั๊บก็จะ ทำนายได้ทันทีว่าเป็น พญาเสือโคร่งครับไม้มงคล ปกป้องคุ้มครองนะครับป้องกันภูตผีปีศาจสำหรับไม้มงคลชนิดนี้ป้องกันสิ่ง อัปมงคลนะครับตามความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับผม ก็เป็นไม้ด่างแล้วก็เป็นไม้มงคล นะครับ ผมเองก็มีไม่เยอะครับมีหลักๆ2ชนิดนี้นะครับมีพลูด่างแล้วก็ พญาเสือโคร่งแล้วก็มี พญา ช้างเผือกนะครับเป็นไม้มงคล ด้าน คุ้มครองป้องกันภัยเหมือนกันนะครับผม เนี่ย ปลูกเลี้ยงลงดินก็ รดน้ำเป็นประจำหรือว่า 2-3 วันรดครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้แล้วก็ อยู่ บริเวณร่ม ลำไรนะครับก็ได้นะครับผม ก็สวยงามดีนะฮะ มา1 เดือนผมก็เอาปุ๋ยคอกเนี่ยมาโรย1 ครั้ง ข้างๆนั้นก็เริ่มแตก อันนี้เป็นเริ่มต้นใหม่นะฮะที่แตกขึ้นมานี่ฮะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนิดหนึ่ง โอ้นี่ครับก็ได้แต่รดน้ำแต่ยังไม่ได้เข้ามาดูนะครับ ใช้สายยางฉีดพ่นเข้ามา เนี่ย ต้นเล็กๆ5 ใบกำลังแตก ยอดมาใหม่ตรงนี้นะ ก็ด่างแต่เด็กนะแบบนี้ ด่างก็คือด่างเลยนะเนี่ย ถือว่าสุดยอดมากนะครับส่วนตัวแล้วถือว่าเป็นไม้ที่มีใบ ด่างสวยงามนะครับ ด้านราคานี่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ ต้องสอบถามผู้ที่เชี่ยวชาญนะดูด้านหลังใบของเขานะ สีเขียวอ่อน ถ้าส่วนบนก็จะสีเขียวเข้มมากกว่า ใต้ใบก็สีเอียค่อนข้างจะสีอ่อนนะ ด่างจริงนะครับ ก้านใบสีเขียวชัดเจน นี่ครับก็เป็นเรื่องของ เสน่ห์ของไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะครับไม้ที่ เป็นไม้ประดับ สวยงามบริเวณบ้านนะครับน่าปลูกเลี้ยง ขยายพันธุ์ง่ายมากนะขอบอกเลยนะครับตรงนี้ ก็ นะครับปักชำลำต้นแบบนี้ครับ ต้นนี้ก็น่าจะ ปักชำได้ หลายกระถางเลยนะครับ ก็ประมาณสัก 4-5 เซนตัดได้ป้องหนึ่งหรือว่า ประมาณ2เซน3เซนนี่ก็ ตัดได้ป้องหนึ่งครับ ก็ได้ความรู้มาจากช่อง นั้นหน่อยนะครับที่ บอกว่าสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ นั่นเล็กอีกท่านหนึ่งที่เชี่ยวชาญด้านนี้ นะก็เป็นผู้ที่มากประสบการณ์ทั้งสองท่าน นะก็ติดตาม ผลงานของทั้งสองท่านมานะฮะก็ได้เรียนรู้ครับ สำหรับผมมือใหม่ก็ มีอีกหลายเรื่องที่ต้องศึกษาต้องทำความเข้าใจนะโดยเฉพาะ ไม้กระถางต่างๆนะครับผม ครับผมก็ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมครับ โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ